จาก
然后哥哥你们稍微等一下啊。
เมืองมา 150 กิโลครับ นี่มันเป็นบ้านจีนชนบทครับ เหมือนในหนังไหม <laughs> เหมือนในหนังไหม แต่ใช้แต่อิฐมอญสร้างเห็นไหมมันเป็นอิฐมอญ อิฐก็ดินเผาอะเหมือนดินเผาอะอิฐเผา
咱们时间呢还是比较充足啊，就我们离下高速。所以啊，我刚才说的冷知识就这个啊，
ที่นี่เป็นแหล่งเกษตรกรรมนะครับ
可能你们真的没有想到啊，咱们一直
ไกด์บอกว่าที่นี่จะปลูกแอปเปิล
习惯叫的北京时间，这不是北京的，
มณฑลเนี้ย จะปลูกแอปเปิลเยอะมากนั่นหมายความว่า
是陕西的，去说是人家泾阳的
แอปเปิลที่หยิบมา3ลูก
啊，
1ลูก
这个一定要知道啊，就是地理位置它不在所谓的西北啊，它在正中心的位置啊，
จะเป็นของที่นี่ นะครับ นี่ต้นแอปเปิล
因为大地原点就在陕西。
เสียดายมองไม่เห็นนะแต่เห็นลูกไกลๆอยู่บางจุด
咋了说？对，你聪明，就是赵林啊。
เนี่ยครับต้นแอปเปิลทั้งหมดเลย
啊，的给你封死，一个山，一座帝王陵，一个梁山这俩字啊，梁山，
ภูเขานี่นะครับ
看它高不高？
เป็นที่ฝังศพของบูเช็คเทียน
你感觉不高啊？我告诉你，海拔是1047.3米，
จะเป็นเหมือนผู้หญิงที่นอนอยู่ นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ
但是垂直高度不高，因为啥呢？
มีนมด้วย
关中地区这一块的，你弄个围栏，嗯，你围起来，你给我买票你就看不见， <laughs> 啊啊。哦，我到停车场了，让你们来
<laughs> รถก็กระเทือนเหลือเกิน จุดนี้เป็นที่ฝัง ศพของหลานบูเช็คเทียนนะครับ คือบูเช็คเทียนเนี่ย เขาจะมีสามีหลายคน ประมาณว่ามีชู้ประมาณอย่างนี้แหละแล้วทีนี้หลานเนี่ย เขาทราบเรื่องแล้วเขาก็ชอบเอาไปนินทา เอาเรื่องของย่าไปนินทา พอบูเช็คเทียนทราบก็เลยจัดการ ประหาร แล้วก็เอามาฝังไว้ที่นี่ครับ
你取不了的，咱车已经走了。啊，那拉倒吧。这个墓里边出土的是什么？是2000多件的文物，但是你注意啊，它只有2位。唐三彩个壁画，金银珠宝呢？因为时间还是有限，暂时。
ภาพจำลอง เป็นทางเข้าสุสานนะครับของเดิมทั้งหมดเลย
先给我们看高仿的壁画。好，灯光特别暗，如果您感觉看不清的话，可以拿这个手机上面的电筒照一下啊。这个壁画啊，进门
มีภาพวาดนะ
首先就是员工大名鼎鼎的阙楼一丈图啊。我们虽然说是复制品，但看这个还是能看明白的。这些叫做子阙，一个母阙，三个子阙，我们叫其子母三出阙。如果有这种结构的阙楼出现的话，就代表帝王的级别。所以，一个太子墓的帝王级，这是第二个体现。那么第三个啊，
ภาพวาด
右边的人数相加
อันนี้ครับก็คือเฉพาะ
104 人，
หลุมศพที่
所以又一次从一个侧面告诉你，我给他的是帝王的待遇，
มีตำแหน่งสูงขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ครับก็คือ
直接流开了。
โดนขโมยขุด
那么进去之后，
ลงมาในจุดนี้
这就是刚才简介上所提到的便房，可以知道一番，因为您现在所走的是考古工程生前居所的一重一重的院落，看就锈着了，
ของที่
小了很多。为啥是这样啊？我告诉你，
ฝัง เนี่ยเก็บไว้แสดงถึง
有句话叫习惯成自然，
อำนาจ
就是一个惯例了，比较小了啊。
ตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งนะครับ
这个大家都知道啊。只有秦始皇例外，是因为秦始皇根本就不讲究，所以他这是无非道结构是。再往里边啊，您看这是什么呀？这就是后墓室。大家会发现结构上非常雷同，也是这种构造，方的圆的是吧？但是啊，我要告诉大家，这个空间面积比前墓室略大。我说它略大啊，反而进来之后游客不会觉得这样，你倒觉得还有点局促，为啥？因为没办法保护。那我们再稍微等一下，其实还有一些细节我必须要再给大家补充讲解。有一个非常重要的事情，现在是因为地下有水，您不敢碰是吧？
ที่โดนขโมยขุด เล่าถึงความโหดเหี้ยมนะครับ หลุมศพที่ขุดลงไปเนี่ยนะครับก็คือ
对，它直接放话就是我能挖，
ทำสำเร็จแล้วคนที่ขุด
因为太嚣张了，装这么一看，
จะถูกฆ่าทั้งหมดเลย
这么能的，
นะครับ ทีนี้มันก็มีความแค้นของ
直接抓了，抓了就判刑了。因为
คนรุ่นใหม่ที่เป็นลูกหลานของคนที่สร้างหลุม
确实他已经犯过这个案子，判刑之后，当年的这个报道就是直接就是死刑，
เขาก็เลยมาขโมย ทรัพย์สินทั้งหมดทีนี้คนที่จะเข้าไปขโมย
就等于说又来枪决。但是就是这个人啊，被判刑执行枪决之后没多久，几个
ที่ประสบผลสำเร็จมากที่สุด ก็คือพ่อกับลูก คือพ่อจะไม่ฆ่าลูกพ่อจะอยู่ปากหลุม
月左右就蹦出来一个李文忠，
ส่วนลูกก็จะเป็นคนขุด
就是咱们现阶段的超大。
แต่ถ้าเป็นเพื่อนหรือผัวกับเมีย
所以大家知道吗？这个姚文忠啊，
เข้าไปขุดอย่างเงี้ยผัวอาจจะฆ่าเมียเมียอาจจะฆ่าผัวก็ได้
被
เพราะนั้นคนที่ขโมยประสบผลสำเร็จที่สุดที่ไกด์เล่าให้ฟังก็คือพ่อลูก
之后给收编了，收编了之后呢，我们觉得还是
โหดมาก เมื่อกี้เข้าไปใจจะขาดอึดอัดโอ้ย นี่มาถึงสุสานบูเช็คเทียนแล้วครับ ขับรถขึ้นเขามา สูงเหมือนกันนะ คือเขาทั้งเขาเนี่ยเขาถือว่าเป็นสุสานทั้งหมดเลยนะครับ สุสานก็คือเขาทั้งลูกเนี่ยครับ เป็นสุสานหมดเลย ครับสุสาน ต้องเดินขึ้นไป <laughs> แน่นอน ครับทางเข้าสุสานบูเช็คเทียน นี่เราขับรถขึ้นเขามาสูงมากเลยนะ
这种呢，
ที่เขาเขียนเอาไว้
因为视死如是生。
นะครับ
我们把那个乾陵在建好之后啊，就是一个缩小版的长安城，外国城、皇城、宫城、长城有的我都得有，所以就存在这么多的一面建筑。城来找去呢，把灵芝找到同一个地方，就是这儿。找好之后呢，更夸张的是什么？他们各自在风水宝地的线上留下了标记，一个人在这放了一个铜钱，另外一个人。
打到最强光上，最亮的那个。
所以，
ว่ากันว่าคนจีน
就能看到，
ที่เป็นคนสำคัญเวลาเสียชีวิต
它是无字碑。在今天的无字碑的身上啊，
ก็จะต้องทำหลัก ศิลาจารึกในการสรรเสริญ
整个碑面大大小小、
แต่ปรากฏว่า
密密麻麻、写满了字，
พระนางท่านเนี่ย
所以我们说它是不古石啊。
ไม่ได้รับการสรรเสริญเลย
这文字从何而来呢？
เพราะฆ่าคนเยอะมาก
都是在宋元明清以后，
นะครับ ทางลูกชายเนี่ยก็เลยไม่ยอมเขียนอะไรลงไป
历代文人游览。
ในจุดเนี้ยครับ สำหรับฝั่งนี้
你看不到实物。如果说啊，把这个围挡撤了，
เป็น หลักที่มี
你就知道什么地方叫银汉了。
การสรรเสริญนะครับ
它原来的5000 多文字，
5,000ตัวอักษร
在1300 多年过去了之后，风化的非常厉害，
มีการค้นพบว่าก็คือ ภรรยาเป็นคนเขียนบทสรรเสริญให้นะครับ
能让大家辨识的200多个道。
ทีนี้มันมีเรื่องน่าขำอยู่ตรงที่ว่า
所以无字碑有字了，有字碑
ในฝั่งของบูเช็คเทียนน่ะที่อยู่
假碑都有变化啊。来，再看
ข้างหลังเนี่ยนะครับ
<clears throat> 这个位置，
ตรงกันข้ามกันเนี่ยครับ
我们
ไม่มีตัวอักษรใช่ไหมในการสรรเสริญ แต่ตัวอักษรที่ค้นพบตอนหลังเนี่ยก็คือ เหมือนบอก
但是这个啊，
ฉันมาเยือนที่นี่แล้ว <laughs> แต่ไม่ใช่คนรุ่นใหม่นะหมายถึงคนรุ่นหลังจากบูเช็คเทียนเสียชีวิตไปแล้วครับสลักเอาไว้เต็มเลย ซึ่งไม่มีบทสรรเสริญเลย มันก็เป็นเรื่องน่าขำนะครับ
一个就是61藩臣，另外一个叫法就是兵王。我不管他叫藩臣还是叫兵王，其实已经告诉你，这人就不简单，不是一般人。他们是61个参加过李氏葬礼的少数民族国家的首领、外国使节，完全都是。
จุดนี้ครับข้างบนเขา ก็คือของบูเช็คเทียน ที่ยังไม่มีใครขุดนะครับ
传说乾隆帝
ปกติ จะมีสิงห์นะครับเฝ้า นี่ครับ2ตัว ซึ่ง ไม่ได้ระบุเพศ ตามเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาจะต้องเป็นตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย ทีนี้บูเช็คเทียนสั่งบอกว่าไม่ต้องให้รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็ปกครองได้
离真正的墓道口
ตรงจุดที่เห็นเป็นรอยที่ไม่มีต้นไม้ขึ้นนะครับ
还有一截。
ก็คือจุดที่ถูก
老黄不知道，
ขุดรอบขุด
真正的墓道口啊，就是我们才在
เป็นของกองทัพอะไรสักอย่างนะครับ
几十年前
พันกว่าปีมาแล้วแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ
确认是在那儿。你们想一下，那个是谁找的？
แต่จุดเนี้ย
放羊的。
เนี่ยครับจุด2จุดที่เราเห็นตรงเนี้ย ถ้าเรามองตอนที่เรามา เราจะเห็นมันเป็นเหมือนหัวนม2หัว แล้วก็มีจุกนม นี่ก็คือเขาอันนี้ลูกนี้ครับนี่คือทางขึ้นมานะครับ
来登山杖南田月。所以
เหมือนรูปปั้นที่ทางเข้าครับ
你就想一件事啊，如果说李世民真的如电视剧所演，那其他的人最气的是谁？
ปรากฏว่ากดยังไงก็ไม่ผ่าน สุดท้ายแล้ว มีคนมาจ่ายเงินให้เขาบอกไม่ don't worry don't worry
我从美国回来了，
สุดท้ายก็ได้มากินสตาร์บัคเข้มข้น
然后放在这个手机上那个
<laughs> เนี่ย พี่คนเนี้ยจ่ายเงินให้ น้ำใจดีมาก
张淮太子李贤的墓，我们来看，这个就是
ภาพเขียนโบราณ
一德墓里边的阙楼仪仗图啊，六个人物，这三位不用我讲，大家应该能猜得出来，就是唐朝官员，他们是鸿胪寺的正卿和两个少卿，相当于今天的外交部部长和两个副部长。接着三个我用视频啊，都买了。你先看这个切里的，这头发很少，对不对啊？鹰钩鼻，从他面相我们就已经看出来了，这不是亚洲人，欧洲人没问题。刚才那个有人说是波斯人，高句丽是谁？高句丽国家呢，就是今天的朝鲜或者韩国啊。然后这属于什么？后勤自动部队。就打猎的时候，我们带的什么？打猎器械。前头这个啊，打图的这个人看不见脸，因为这个图在出土的时候，人的脸已经不见了，所以没办法复原。但从他的这个着装和他的马匹来看的话，我们会发现绝对是卓尔族群。在张淮墓里边还出土这样一幅壁画，叫做一位将军，都是一位。这太子啊，出行的话，他不是说随随便便的，他会有什么？就咱们今天说的保镖。
啊，有保镖。那么保镖的头头，我们就叫一位将军，可以理解为所谓的侍卫长。你看，这是他们的体态都是这样的啊。我们说什么呢？原件的沿途啊，6米长，有6米长。咱们这个只是截取了1/3，同样的原因啊，原件依然是被里边过的没有爆开。我们说这是一类，但你现在看啊，我们官方的叫兵器。那么兵器呢，他们会拿两种，一种在腰间直接挎着，你看到没有？这是刀还是剑？问大家。看，
เป็นพิพิธภัณฑ์ภาพเขียนโบราณนะครับ
没关系，一些头冠他们带着，那些头冠就是我们啊，北京学的是咱们因为唐朝文化对他们影响非常深远。然后再注意，
ทั้งหมดเนี่ยครับมาจากสุสานของ
其实所以黄衣是白衫的，他是高级的宫廷太监。那么这种人啊，给他的领导
ลูกสาวของบูเช็คเทียนนะครับ เวลาที่เข้าไปในพิพิธภัณฑ์ของเก่า
人家哪一个？你要进出这扇门，你俩先对，
มันจะมีกลิ่นเก่าๆอะครับ
这两个合到一起，确认你的身份同意，OK，这个先进出。
รู้สึกขนลุกอะ เค
所以因为这种事情啊，引申出来一个词儿，我们经常说，
ยไหมใครที่เคย เข้าไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับ
大家可能没有想到，因为这种。
สมัยราชวงศ์ถังนะครับเขาทำไอศกรีมแล้วนะครับ
还好这里没有老外，要老外把你打出去。不不不，这是事实。不，
อันเนี้ย เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นผู้ชายนะครับ
咱们大家注意啊，不开玩笑，这就是事实，这就是事实。
แล้วส่วนอันเนี้ยก็คือขันที
你去搜一下，你就知道啊，确实是这样的啊。
อันเนี้ยครับคือขันทีนะครับ
来，从这儿往后啊，我再给你们讲壁画的时候，
คือเขาจะเอา น้ำแข็งอะเก็บไว้ได้
我不会一张张讲了，
หิมะครับมาเก็บ
我要提纲挈领给大家统一说三个细节，
ไว้ข้างใต้ดิน ประมาณสัก
因为都是丫鬟嘛，我们的视野。
ได้ประมาณ6 เดือน
从这些图上啊，咱们对比过去，你会看到
เสร็จแล้วก็เอามาปั้นเป็นรูปทรงต่างๆแล้วก็เอาน้ำหวานเอาอะไรอย่างเงี้ยราด
和唐代人生活息相关的三个细节。第一个，唐朝人看王
ก็เป็นไอศครีมนะครับราชวงศ์ถังเนี่ยส่วนใหญ่
其实你从这个女性的形象上来看啊，更为直观，因为她们体态都非常丰腴，
เห็นไหมฮะ ผู้หญิงจะอ้วนๆนะครับหน้าอวบๆอย่างเงี้ย
经常把都会长得胖。第二个就是开放，这个开放的探险家来乾陵时
อันนี้คือสิงโตที่เราเห็น
拍摄下的乾陵的影像资料。那您看
2 ตัวที่หน้าสุสานนะครับ
这个咱们见过吗？乾陵的
นี่ถ่ายเมื่อ 100 กว่าปีที่แล้วนะครับ
倒掉了，后来重新扶正的这个很直观吧？对。然后呢，再有一个都可以然后呢，没有那么多人，所以是我们看一个拍一个。来，在外头上厕所。
นี่สุสาน แอปเปิลครับ ตลอดสองข้างทางเลย
这就我说的，
อย่างที่ไกด์บอกอ่ะเป็นแหล่ง ปลูกแอปเปิล ของมณฑลเลย
这就是
เรียกว่า จับแอปเปิลมา3ลูกจะมี1ลูกเป็นของมณฑลนี้
哎，现在跟人比较，不会更轻一点，更轻一点。
ปลูกตลอดทางเลยครับ
还是哎，对对对，那行了，虽然说是文明的进步，
อาคารพาณิชย์ ในชนบทจีน ตอนนี้ต้นพุทรานะครับ พุทราก็ 40% ในประเทศจีนก็ปลูกที่นี่ นี่กำลังผมไม่รู้นะ ว่าอันนี้เห็นเนี่ยมันเป็นต้นอะไร เพราะว่าบางช่วงก็จะแห้งมากเหมือนเพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตแต่ตอนนี้ก็คือเขียว อยู่ใกล้กัน ระบบน้ำเขาดีมากอะ พอเก็บปุ๊บก็ปลูกอย่างอื่นต่อไปเลย